ครับ แล้วก็มีการแปลความเป็นภาษาอังกฤษไปในต่างประเทศด้วยแม้ว่าวันเวลาอาจจะดูเลขผิดนะครับ จากวันที่ยี่สิบแปดก็เป็นวันที่ยี่สิบหกเมษายนแต่ข้อความทั้งหมดแบบเดียวกัน ก็คือทหารที่กำลังจะปลดประจำการนั้นถูกผู้บังคับบัญชายิงศีรษะเสียชีวิตทุกนายเพราะไม่ยอมไปปราบม็อบเสื้อแดง ข้อเท็จจริงแล้วทหารเหล่านี้เนี่ย เป็น วีรชนที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็เสียชีวิตนะครับจากการนำเสนอข้อมูลข่าวสารของหนังสือพิมพ์ หัวหนึ่งนะครับไม่ ขออนุญาต ออกนามนะครับแต่ว่าด้วยความเคารพในวีรบุรุษของชาติเขาจึงไม่สามารถที่จะเปิดเผยใบหน้าได้ใน ในภาพที่ปรากฏในหนังสือพิมพ์นะครับว่าทหารทั้งเจ็ดนายนี้เนี่ย ได้เสียสละชีวิตเนื่องจากถูกกลุ่มผู้ก่อการร้ายลอบวางระเบิดรถยนต์นะครับที่บันนังสตา เมื่อวันที่หก เดือนหก ปีห้าสิบนะครับ วันที่สิบห้าครับวันที่สิบห้ามิถุนายนเดือนหกปีห้าสิบนะครับเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีจริงๆตอนที่วางระเบิดเนี่ยทหารทั้งเจ็ดนายเนี่ยกระเด็นตกลงมาจากรถยังไม่เสียชีวิตแต่ว่ากลุ่มก่อการร้ายที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ตามลงมายิงซ้ำที่ศีรษะนะครับอันนี้คือข้อมูลที่เกิดขึ้นจริง ผมขออนุญาตให้ดูคลิปภาพเต็มๆนะครับที่เกิดขึ้นในวันนั้น หลังจากที่ เจ้าหน้าที่ทั้งเจ็ดนายเสียชีวิตแล้วก็ได้มีการลำเลียง เฮลิคอปเตอร์เพื่อนำไปส่งที่โรงพยาบาลศูนย์ยะลานะครับอันนี้เป็นภาพเดียวกันเห็นไหมครับ เป็นภาพที่เกิดขึ้นเมื่อปีห้าสิบ ตรงนี้ก็เป็นความพยายามในการที่จะบิดเบือนข้อมูล เพื่อให้เกิดความสับสนว่าเจ้าหน้าที่ในส่วนของศอฉ.นั้นเนี่ย ขัดแย้งกันเอง ก็ขอวิงวอนไปยังบรรดา กลุ่มผู้ที่ไม่หวังดีทั้งหลายได้โปรดอย่านำเอาชีวิตของเจ้าหน้าที่ทหารที่เสียสละและก็พลีชีวิตเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติมาเป็น เครื่องมือในการที่จะบิดเบือนข้อมูลข่าวสารเพื่อผลประโยชน์ทางด้านการเมืองและผลประโยชน์ส่วนบุคคลนะครับ อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งที่จะขอนำเรียนให้ทราบต่อไปเรื่องที่สองครับ เรื่องที่สองเมื่อวานผมได้นำเสนอไปแล้วว่ากลุ่มก่อการร้ายได้ใช้เด็กสตรีและคนชราเป็นโล่ในการกำบังเมื่อวานเห็นภาพทางด้านหลังยังไม่ร้องไห้วันนี้ร้องไห้ด้วยนะครับแล้วก็กลุ่มก่อการร้ายอยู่ต่ำกว่าเด็กอีกนะครับ แค่นี้ก็นับว่าเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดแล้วแต่เดี๋ยวผมจะให้ท่านดูภาพต่อไปว่านอกเหนือจากใช้เด็กเป็นโล่กำบังแล้วเนี่ย เขายังพยายามปลูกฝัง ความรุนแรงให้กับเด็กเยาวชน ซึ่งจะต้องโตไปเป็นอนาคตของชาติในวันข้างหน้า กำลังจะทำ บ้องไฟจุดเข้าใส่ทหารแล้วก็ให้เด็กเป็นคนจุด นี่ยังเป็นเยาวชนของชาติอยู่เลยนะครับเขาต้องได้รับการปลูกฝังในเรื่องอย่างนี้ แล้ววันข้างหน้าเราจะเชื่อมั่นเชื่อถือได้อย่างไรว่าเขาจะเป็นผู้ใหญ่ ที่มีประโยชน์มีคุณค่าต่อประเทศชาติ ก็วิงวอนกลุ่มก่อการร้ายนะครับซึ่งสิ่งที่ท่านทำมาโดยตลอดก็นับว่าเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดแล้ว แต่ขอได้โปรดละเว้นเด็กและเยาวชนซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญของชาติในวันข้างหน้า เด็กจุดไฟครับ ในการยิง นะครับต่อไปเรื่องที่สาม เรื่องของความพยายามในการที่จะบิดเบือนข้อมูลว่ามีเจ้าหน้าที่ทหารเป็นคนสร้างสถานการณ์แม้ว่าภาพนี้บรรดาชายฉกรรจ์ทั้งหลายที่แต่งชุดดำอาจจะไม่เหมือนทหารนัก แต่ถ้าพี่น้องประชาชน ที่ไม่ค่อยคุ้นเคยก็อาจจะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นทหาร มีการแต่งชุดดำใส่หมวกดูคล้ายๆกับทหารพรานนะครับแล้วก็มีใส่เสื้อกันกระสุนที่มีอาร์มี่อยู่ด้วยพร้อมที่จะปฏิบัติการ แล้วก็โยนความผิดให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งตรงนี้จะเป็นการตอบคำถามต่อสังคมได้ดีว่า กลุ่มก่อการร้ายกำลังทำอะไรอยู่ พยายามที่จะป้ายความผิดให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐทหารตำรวจอยู่ตลอดเวลา ด้วยการสวมใส่เครื่องแบบที่ดูคล้าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเสื้อกั๊กกันกระสุน นะครับสามกรณีนี้ก็เรียนพี่น้องประชาชน ที่เคารพรักทุกท่านว่าขอให้ใช้ดุลพินิจนะครับในการบริโภคข้อมูลข่าวสารในสื่อต่างๆและขอได้โปรดตรวจสอบข้อมูล